เสร็จสิ้นไปแล้วครับสำหรับโจทย์แรกในวันนี้ที่เพชรทั้งสามสีโชว์บทเพลงความเป็นบ้านเกิดได้อย่างไพเราะและลงตัวทำให้พวกเขาครับคว้าคนละหนึ่งแต้มไปฝากให้กับทีมได้สำเร็จ ช่วงนี้ขยับความมันขึ้นมาอีกขั้นด้วยสามบทเพลงจากลูกทุ่งสายเมาโค้ชทั้งสามท่านจะเตรียมของดีของเด็ดแบบไหนมาเสิร์ฟบนเวทีแห่งนี้ไปชมกันต่อได้เลยครับ
ได้คะแนนกันทั่วหน้านะครับตอนนี้ก็มีการขยับแล้วนะฮะสีแดงแปดคะแนน สีน้ำเงินสิบสามคะแนน และสีเหลืองสิบเอ็ดคะแนนครับผม มาโจทย์ที่สองครับโจทย์ลูกทุ่งสายเมา
ครับผม
นะเรื่องราวของบทเพลงที่อาจจะมีแอลกอฮอล์
ครับ
มามีส่วนเกี่ยวข้องอกหักดีใจเสียใจการดื่ม
อ่า ครับ
นะครับผมสีแดงส่งใครร้องเพลงอะไรครับ
นี่นะครับ นี่เมาของจริงฮะ
ครับ
เนสกาแฟศรีนคร
ครับผม
ซื่อสัตย์กับเจ้าซื่อเหล่าดีกว่าเอ
เนสกาแฟครับตัวแทนจากสีแดง
อ
ครับผม
สีน้ำเงินส่งใครฮะ
แมนพิสิทธิ์พงศ์เอาเพลงของโค้ชจูมงโลกซึมเหล่าครับ
แมนนะครับตัวแทนจากเพชรสีน้ำเงินนะครับผม และตัวแทนจากเพชรสีเหลืองส่งใครครับ
คนนี้เลยครับพี่ตั๊ดชนะชัยนะครับกับเพลงเมาเหล่าเมาหลักครับผม
เมาเหล้าเมารักนะครับตัดนะครับผมตัวแทนจากเพชรสีเหลืองนะครับ เราจะเริ่มกันที่เพชรสีแดงครับผมเนสกาแฟครับ
ใช่ ครับ
ซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่าเชิญครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะในกาแฟศรีนครทีมเพชรสีแดงนะคะวันนี้ก็ได้โจทย์เป็นลูกทุ่งสายเมาค่ะจริงๆก็ชอบเพลงแนวนี้แล้วเพลงแนวเกี่ยวกับเมาๆอย่างเงี้ยค่ะ เพลงที่นำมาร้องวันนี้นะคะเป็นเพลงซื่อสัตย์กับเจ้าซื่อเราดีกว่านะคะเป็นเพลงของน้องกวางแล้วก็น้องกระต่ายนะคะก็ฝากถึงนะคะทีมเพชรสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองนะเจอกันค่ะเจอกันแน่นอนนะคะ
ซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่าย้ำถึงไอ้ป่าเหล้าบ่เสียไปใส่ถึงสิเมาจนเซแต่เหล้าบ่เคยนอกใจอยู่เป็นหมู่ยำนำตาเฮาไหล ซื่อสัตย์บ่ได้ก็ซื้อเหล้า เอาเวลาได้ไปกอดเขา เอาเวลาได้ไปหากัน คบมาโดนปานใดแล้วคนนั้นน้องคือบ่โตงอมาโดนปานใด ไผมาเว้าสู่ฟังกับบ่เสือเหลือใจหลายแท้เดสั่งเป็นหายผลของการหักอายแปรตายสุดท้ายได้กินน้ำตา หากินหัวมึงเอ้ยตัวกันมาได้ตั้งโดนเอาอียังเฮ็ดใจละนอคนมาสร้างดำปื้อปื้อ ซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่าย้ำถึกไอ้ปลาเหล้าบ่เสียไปสายถึงสิเมาจนเซแต่เราบ่เคยนอกใจอยู่เป็นหมู่ย่ำน้ำตาเฮาไหล ซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่ายังได้เหล้ามาเลี้ยงหมูจนเมาไม้หักคนเจ้าสู้ซื่อสัตย์ให้ตายก็ได้แค่ความเสียใจซื่อสัตย์บ่ได้ก็ซื้อเหล้า เมาเหล้ามาสู้ลานฉลองความโสดหายใส่โลหนูคอขอแต่ได้ลืมเขาให้พอลืมความทุกข์ความเหงา จากผู้เป้าที่ป้าเป็นตา ซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่าย้ำถึงไอ้ปลาเหล้าบ่เสียไปสายถึงสิเมาจนเซแต่เราบ่เคยนอกใจอยู่เป็นหมู่ย้ำน้ำตาเฮาไหล ซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่ายังได้เหล้ามาเลี้ยงหมูจนเมาไม้หักคนเจ้าสู้ซื่อสัตย์ให้ตายก็ได้แค่ความเสียใจซื่อสัตย์บ่ได้ก็ซื้อเหล้า เมาเหล้ามาสู่ลานฉลองความโสดให้ใส่โลหนูขอขอแค่ได้ลืมเขาให้พอลืมความทุกข์ความเหงา จากผู้เป้าที่ป้ เป็นตา ซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่าย้ำถึงไอ้ป่าเหล้าบ่เสียไปใส่ถึงสิเมาจนเซแต่เหล้าบ่เคยนอกใจอยู่เป็นหมูยำน้ำตาเฮาไหล ซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่ายังได้เหล้ามาเลี้ยงหมูจนเมาไม้หักคนเจ้าสู้ซื่อสัตย์ให้ตายก็ได้แค่ความเสียใจซื่อสัตย์บ่ได้ก็ซื้อเหล้า หักคนเจ้าสู้ซื่อสัตย์ให้ตายก็ได้แค่ความเสียใจซื่อสัตย์บ่ได้ก็ซื้อเหล้า
และนี่คือตัวแทนจากเพชรสีแดงครับ น้องเนสกาแฟ
สวัสดีค่ะ
นะ ครับผม ซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่านะครับต้นฉบับก็เป็นน้องกวางแล้วก็มีเขาร้องสองคนน้องกระต่ายด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้เรารับจบเลยคนเดียวเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
เออทำไมโค้ชเขาถึงเลือกโจทย์เพลงนี้ให้เราลูกเขามองเห็นอะไรในตัวเรา
เอ่อทางเขาฟิกไปว่าอยากให้ร้องเพลงที่ไม่เคยร้องค่ะ
อืม
ก็ใช้เวลาแกะสองวัน <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ออกคอนเสิร์ตบ่อยค่ะ
สองวันนะ โอ้ด้วยการงานของเราด้วยนะครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
นะโค้ชเบิร์นครับพอใจไหมฮะผลงานของลูกทีมเราคนนี้ ขอบคุณมากครับ
ฮะ ต้องชมต้องชมเนทอย่างหนึ่งเนี่ยเนทเป็นคนที่พี่พูดตรงๆได้เลยว่า ถ้าให้ไทไปแบบจับใจความของเนื้อเสียง ตั้งใจเอาฟังแบบเพราะๆไม่ได้ไม่มีเลยในความเพราะตรงนั้นแต่ถ้าฟังเอาตัวตนเอกลักษณ์และเสียงที่ชัดแล้วก็ทำให้คนอยากเปิดฟังซ้ำๆอ่ะเนทกับพี่เอมหาหิงเป็นสองคนที่ผมชอบฟังเพลงเวลาเขาร้องสดในคอนเสิร์ตมากๆวันนี้ก็ทำให้เห็นอีกเป็นเวอร์ชันของการที่ ขอใช้คำพี่ก้องแล้วกันคนที่มาจากพื้นที่จริงๆ การใช้เสียงแบบในเวทีจริงๆร้องให้คนฟังหน้าเวทีแบบ ที่เนททำมาตลอดแล้วมาอยู่ในรายการมันเท่มากเสียงมันสดมันคมมากๆเวอร์ชันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันที่คนจะฟังอีกเยอะเหมือนกันครับ
ครับผมขอบคุณครับโค้ชเบิ้ลนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
น้องซับครับ
ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของของพี่เนทจริงๆ คือฟังเสียงก็รู้ครับ แล้วก็วันนี้ผมชอบครับ สุดยอดมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมพี่บิ๊กครับพี่บิ๊ก
ครับผมพี่เนทผมเคยไปติดตามดูคอนเสิร์ตพี่ตั้งแต่สมัยผมเรียนมัธยมนะครับ
โอ้โห
ผม ตอนนั้นผมขับมอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนแล้วก็ผมเป็น เอฟ ซี ด้วยครับวันนี้ก็สุดยอดมากๆครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ครับผมั
บ
อโนตครับ
เวทีแห่งนี้มันเวทีแห่งการโชว์แสงโชว์ประกายของความเป็นเพชรเพชรแต่ละเม็ดมันมีเหลี่ยมบางเหลี่ยมที่เข้าไฟและสวยสดงดงามหนูก็ทำได้แบบนั้นจริงๆ แต่สิ่งที่ลุงโน้ตเป็นห่วงดูแลสุขภาพด้วยนะลูกนะ
ค่ะ
สุขภาพเสียงด้วยเงินน่ะ โอ้โหมันมานะมันดีอยู่แล้วแต่บางอย่างต้อง ลุงโน้ตเสียดายเสียงหนูมากถ้าเกิดหนูไม่ไหวขึ้นมาเนี่ยโอ้โหไม่มี นอกนอกจากหนูแล้วก็มีสุนารีนี่แหละที่จะมาทดแทนได้
โอ้โห ขนาดนั้นนะฮะ
โอ้โหสายหน้าเหนียงคอสะบัดปับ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  เท่านั้นเองลูกแต่หนูเก่งมากเสียงหนูโคตรมีเสน่ห์เลยฟังแล้วเพลินอ่ะฟังแล้วเพลงมันดูยาวนะแต่ฟังจริงๆเหมือนมันสั้นนะครับเพราะความเพราะ ดูแลสุขภาพด้วยลูก
ขอบคุณค่ะ
พี่สุครับ
เนสกาแฟเป็นเด็กที่เก่งมากนะครับในความรู้สึกของแม่แม่ว่าการเป็นนักร้อง เหมือนการเป็นดารานั่นแหละการเป็นนักร้องไม่จำเป็นต้องเสียงเพราะนะเสียงเท่ก็ได้เสียงแปลกก็ได้ เสียงที่ร้องออกมาแล้วมันลงตัวกับเพลงเพลงนั้นและสื่อสารออกมาได้ให้คนรู้สึกได้จริงๆ เนทเป็นผู้หญิงที่เท่ทั้งเสียงแล้วก็ทรงด้วยนะลูก
ขอบคุณค่ะ
มีความเป็นตัวเองสูงเพราะฉะนั้นเวลาร้องเนี่ยถ้าจะเอา เอาแบบเอาละเอียดเอาเพราะไปฟังคนอื่นแต่เอาเท่เอามันเอาห้าวเอาสนุกฟังเนสกาแฟค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครูครับ
จริงๆครูรู้สึก ชื่นชมที่ที่เนทตัดสินใจมาในพื้นที่ของการแข่งขันนะ นี่คือเสือสนามจริง ที่พยายามเป็นสิงห์สนามแข่งขัน ซึ่งพูดตั้งแต่คราวที่แล้ว ต้องต้องต้องขอบใจแล้วก็ต้องชื่นชมหัวใจลูกนี่คือวิธีคิดแบบศิลปินนะ ถ้าคิดแบบว่าเอาตัวตนเป็นหลักไม่มาก็ได้ไง ไม่ไปในพื้นที่ที่เราเราต้องเสี่ยงหรือเราไม่ชอบ แต่ถ้าเรามองว่าเราเป็นศิลปินที่ต้องรับใช้ผู้คนในทุกรูปแบบ เราอยู่บนลานวัดอยู่บนเวทีสดมันมันถนัดอยู่แล้ว และเราก็ตอบแทน เอฟ ซี หรือแฟนเพลงเราในที่เขาออกจากบ้านไปดูในหน้าคอนเสิร์ต นั่นคือเนททำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีเสมอมาอยู่แล้ว แต่ในหน้าจอนี่ถ้าเราไม่มาเราจะเราจะทิ้งโอกาสคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่ได้ออกจากบ้านนะ แต่เขาดูผ่านจอ เพราะการที่หนูพยายามมาตรงนี้นี่แม้จะยังไม่สมบูรณ์ครูก็อยากให้หนูมาลูก เพราะมันเป็นมันเป็นการทำหน้าที่ของศิลปินอย่างหนึ่งให้มันครบรอบมากขึ้น วันนี้ไม่สมบูรณ์หรอกหนูยังตื่นเต้นอยู่ยังมี การควบคุมหลายๆอย่างไม่ได้อยู่ แต่มันเห็นยี่ห้อเนสกาแฟลูกแต่มันเห็นหัวใจของความเป็นศิลปิน สู้ต่อไปนะครับชื่นชมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะครับ
ยังคงมีน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างไม่เหมือนใครเลยจริงๆแหละครับและด้วยเทคนิคเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครก็ทำให้โค้ชเบิ้ลนั้นประทับใจในความทุ่มเทของลูกทีมคนนี้ไม่ใช่น้อย